มงคลชีวิตข้อที่ 15 ทานัญจะ การให้ทาน ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้ทานย่อมได้ใจที่อ่อนโยน และหลุดพ้นจากความตระหนี่ การให้ไม่ใช่เพียงการสละทรัพย์ แต่คือการสละความยึดมั่นในตัวตน เมื่อจิตรู้จักแบ่งปัน จิตนั้นย่อมเป็นสุข ทานไม่จำกัดอยู่ที่ทรัพย์สิน ผู้ให้รอยยิ้มคือผู้ให้กำลังใจ ผู้ให้อภัยคือผู้ให้ความสงบ ผู้ให้ธรรมคือผู้ให้สิ่งประเสริฐสุดในโลกนี้ พึงให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพราะทานที่แท้คือเครื่องกลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์ และเป็นทางแห่งความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จงให้เถิด แม้เพียงหยดน้ำแห่งเมตตา ย่อมเป็นแสงธรรมที่ส่องใจให้สว่างได้ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เพราะการให้คือการสร้างบุญที่อยู่เหนือกาลเวลา จากช่องนั่งนิ่งฟังใจ